ตัวผมเองก็ไม่ได้มีความคิดจะแต่งงานมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอได้ฟังเรื่องราวของคนอื่นมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องความเชื่อของยุคหนึ่ง สมัยก่อนเขาก็จะแต่งงานกันนี่เพราะเขาไม่อยากตีกัน อยากให้สองบ้านดองกันเป็นพี่น้องกันก็เลยแต่งงานกัน แล้วระบบผัวเดียวเมียเดียวมันก็เพิ่งเกิดมาไม่นานเองนะ จริงๆแล้วมันฟรีกว่านั้น แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นป่าเถื่อนกว่านี้มานาน อันนี้มันคือทำให้ทุกอย่างมันซอฟต์ลงครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ
มาเลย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 
ถ้าคุณยอมรับกติกานั้นแล้วคุณแต่งงาน คุณก็ต้องทำตัวแบบที่คนแต่งงานเขาทำกัน กติกานั้นอาจจะไม่ได้ถูกกับผมมากนัก ก็ไม่ต้องแต่งงานก็ไม่ได้ผิดอะไร ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ก้าวไปสู่อาชีพใหม่นะครับ เป็นผู้กำกับ เป็นผู้เขียนบทภาพยนตร์ครับ หลักๆในชีวิตตอนนี้ก็จะมีแต่เรื่องหนังของตัวเองเท่านั้นเลยครับ ผมไม่ได้เหนื่อยกับการทำงานเลยครับ <laughs> งานอาชีพนี้มันสนุกมากจนมันแบบว่าไม่ได้เหนื่อยขนาดแบบว่าเฮ้ยผมไม่เคยคิดว่าเอ้ยจะต้องเบรกไปทำอย่างอื่นนะมันจะมีน้องๆที่แบบ ที่ทำงานแล้วบอกเฮ้ยไม่เอาไม่รับงานจะเบรก3 เดือนอะไรเงี้ยผมแบบ ไม่เคยต้องเบรกแบบว่าหยุดทำงานเนี่ยผมไม่เคยคิดจะทำเลยครับ นอกจากว่าเขาไม่จ้างแล้วก็มีเวลาว่างอะไรเงี้ยก็โอเค แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการคิดงานไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆมากกว่าอาชีพใหม่ที่หมายถึงก็คืออาชีพเขียนบทกับกำกับครับ
ฉันเกิดมาเป็นไก่
ตอนที่จุดประกายเนี่ยมันเริ่มตอนที่ผมต้องทำ MV ตัวเองเยอะมากเพราะผมปล่อยเพลงถี่ ผมออกมาแล้วหลายสิบเพลง ตอนนี้น่าจะ60เพลง60กว่าเพลงแล้ว
แกกินแล้วออกไข่ปัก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 กะตองปักปักปักปังปัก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 กะตอง
แล้วด้วยความที่เพลงเนี่ยมันต้องมี MV แล้วมันก็ต้องซอยงบให้มันน้อยๆ เพื่อทำ MV ได้เยอะๆ แล้วมันก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้กำกับท่านอื่น ซึ่งก็ขอมาตลอด เขาก็มาช่วยเราเนื่องจากว่าเราก็อยู่ในวงการด้วยทั้งเพลงทั้ง หนังด้วย แล้วเขาก็เลยแบบเกรงใจกันแล้วคอยช่วยเหลือกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเงี้ย แต่ว่า เริ่มยากเกินไปละในการที่จะขอให้คนมาทำให้ ก็เลยแบบเอ๊ะเราทำเองได้ไหม ทำได้นี่ อาจจะไม่เข้าใจเรื่องเทคนิคทั้งหมด ก็ไปชวนเพื่อนที่ทำกำกับ มานานแล้ว ชื่อคุณบีวุฒิพงศ์ก็กำกับ MV ด้วยกันมาของตัวเองบ้างของคนอื่นนิดเดียว แล้วก็มาทำหนังใหญ่ด้วยกัน ผมเขียนบทเสร็จแล้วผมทำกำกับเองไม่ได้ผมก็ชวนบีมา บอกว่าเนี่ย tag team ไปด้วยกัน ตอนที่ทำ MV ก็คิดว่ายากแล้วนะ แต่ทุกอย่างมันอยู่ในมือเรา เราควบคุมได้ เพราะว่าเรา produce เองด้วยตอนนั้น เพราะว่าอย่างแบบเราควบคุม ถึงขนาดจ้างรถห้องน้ำเราก็จ้างเองอะแต่พอตอนนี้มันมีระบบค่อนข้างหลากหลาย เช่นแบบว่ามันต้องมีโปรดิวเซอร์เพื่อจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เราไม่ต้องเอาหัวสมองไปยุ่งอะพวกนี้มันทำให้มันไม่ทันใจเราในช่วงแรก เราก็ต้องปรับตัวอยู่นานเหมือนกันครับ แล้วก็เรื่องของไอเดียทั้งหมดของเรามันไม่ใช่ว่าไอเดียเนี้ยมันเราเห็นว่าดีแล้วมันจะต้องดีที่สุดไปเลย เราทำหนังไม่ได้ทำหนังเพื่อตอบโจทย์ของตัวเองคนเดียว เราทำหนังตอบโจทย์คนหมู่มาก เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ร่วมทำงานกับเราไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หัวหน้าเราหรือว่านายทุนคนจ้างเราเนี่ยเขายังไม่ชอบเนี่ย จะปล่อยหนังออกไปทำไม เราต้องชอบด้วย แล้วฝ่ายใกล้ๆเราที่สุดก็ต้องชอบด้วยเช่นเดียวกัน
เอาจริงๆการเป็นนักแสดงกับการทำเองอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
โอ้นักแสดงสบายกว่าเยอะครับ คือตอนที่ผมกลับมาผมทำหนังตัวเองเสร็จแล้วผมกลับมา แล้วก็ผมกลับไปเล่นภาพยนตร์เรื่องเสือ เป็นภาคต่อจากขุนพันธ์3นะฮะ ก็ยังรู้เลยว่า สิ่งที่เราได้มาตลอดครึ่งชีวิตเนี่ยมันคือแบบ privilege ขั้นสุดอะตอนที่เราทำงานในกองถ่ายอะนักแสดงที่มาทำงานให้เราอะเราก็ไม่รู้สึกนะว่าเขาได้ privilege เยอะ แต่พอเรากลับมาเป็นเบื้องหน้าจริง ๆ แล้วคนอื่น treat เราเราบอกโห อันนี้โคตรสบายนี่อาชีพในฝันชัดๆแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นได้และสามารถเป็นได้นานมันเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงตลอดเวลาจริง ๆ แต่เราก็เข้าใจเลยว่ามันสบายกว่าผู้กำกับเยอะครับ
และอย่างเป้อะช่วง20-30อะเราเป็นยังไง
ผมทำงานแล้วครับ ผมทำงานแล้วผมทำงานตอนตั้งแต่ตอนที่อยู่มหาลัยปี 2 ปี 3 แล้ว ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ทำงานไปด้วย แล้วก็ดันเป็นช่วงที่โด่งดังที่สุดในชีวิตด้วย เป็นช่วงที่เราจะไม่ได้เหมือนคนอายุ 20-30 ธรรมดา เพราะว่าเรามีความรับผิดชอบแล้ว ในขณะเดียวกันเราก็มีรายได้แล้ว แล้วเราก็มีความเด็กด้วย แล้วก็เป็นวงการที่เราอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นเอื้อให้เราเป็นแบบ privilege อะเอื้อให้เราเป็นคนพิเศษอะก็มีความหลงตัวเอง มีความทำอะไรผิดพลาดเยอะเหมือนกันครับแต่ก็เราก็มารู้ตัวตอนที่แบบ27 28มันก็เริ่มเข้าใจ อ๋อ ระบบมันเป็นอย่างนี้ ตอนเด็กๆอ่ะ ใครมาสอนเราไม่เข้าใจหรอก ใครมาพูดยังไงเราก็ไม่เชื่อไม่ฟัง เพราะว่าหน้าเรามีอยู่ทุกสี่แยกอ่ะมันพูดยากแล้วแต่ผมโชคดีผมรับผิดชอบงานตลอด ผมอยากทำให้งานมันเจ๋งที่สุดตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานรับการแสดงหรือว่างานทำเพลงนี่ครับ
คุณแม่ที่เคยพาฉันไปโรงเรียนก็โดดขึ้นรถสองแถว
แล้วจุดที่รู้ตัวว่ามันคืออะไรก็น่าจะเป็นเรื่องของวัยนี่แหละครับ
ตอนนี้ฉันเป็นความดัน
พอทำงานมานานมันเริ่มแบบ
กินของมันก็คงไม่แคล้ว
อ๋อระบบมันเป็นแบบนี้ก็เลยเข้าใจมันมากกว่า เคยมีคนสนใจมากเท่านี้อยู่ดีวันหนึ่งมันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราขึ้นมาตรงนี้คนสนใจเรามาก วันต่อมาเขาไม่สนใจคนอื่นละมันเปลี่ยนไปไม่มีใครอยู่ตลอดไปหรอกครับ อยู่เหมือนเดิมตลอดไปนะ มันอยู่ได้ยาวๆมี แต่ว่าจะให้อยู่เหมือนเดิมตลอดไปนี่มันไม่มีทาง เพราะว่าแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ ก็ 20 ปีแล้วครับผม Oh my god เอ๊ะปีนี้ผมอัลบั้มเสลอออก 2006 ปีนี้ 2000 เท่าไหร่ 24 อ่ะ 25 ก็ 19 แล้วแต่ว่าจริงๆเข้ามาก็ก่อนนั้นละก็ดีครับ เป็นเกียรติมากที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังให้อยู่นะครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะการทำงานในวงการบันเทิงของเป้
ก็มีหลายช่วงครับ มีช่วงที่ผิดพลาด แล้วก็มีช่วงที่เข้าใจแล้ว แล้วก็มีช่วงที่ยังผิดพลาดต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ต้องเก๊กมากขึ้นครับ แบบว่าต้องแบบว่าทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ก็พยายามจะคีปความเป็นธรรมชาติของคนเอาไว้ครับ
อยากให้เธอรักฉันอีกครั้ง อยากให้เธอสนใจในตัว
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีไหมคะที่เป็นคนถูกเลือกให้มาอยู่ตรงจุดนี้เพราะว่าหลายๆคนอยากจะเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้แบบได้โอกาสเหมือนเรา
โชคดีมากครับ แล้วก็ยากมากด้วยกับเด็กสมัยนี้นะครับ ที่อยากจะเข้ามามันยากมากเลยที่ คุณจะเป็นตัวของตัวเองได้ เอาการเข้ามาแล้วคุณต้องเป็นตัวคนอื่นก่อนนะฮะต้องเป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะอยากให้คุณเป็นก่อน ผมเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยอ่ะผมเป็นวงสเลอก่อนเลยเป็นวงร็อกก่อนเลย ถึงไปเล่นหนังเล่นละครเขาก็ยังแบบ ยังติดภาพอันนั้นมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเขาคงไม่ได้ expect ให้ผมแบบอย่างพี่มาสัมภาษณ์ผมพี่คงไม่ได้ expect ให้ผมพูดแบบเหมือนกับที่ทุกคนมันตอบไอ้ข้อตรงนั้นที่มันได้เปรียบสำหรับเรา เพราะว่ามันทำให้เราทำตัวได้ค่อนข้างธรรมชาตินะฮะที่ผมเห็นหลายๆคนเข้ามาเขาต้องทำเหมือนกับต้องไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ และบางอย่างมันอยู่ในสัญญาเลยนะคุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ในสัญญาอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการควบคุมต้องมีการอะไรมากมาย เราก็เลยแบบรู้สึกโชคดีที่เราได้เข้ามาช่วงนั้นนะ
เก็บความรู้สึกเอา ไว้ เหมือนไม่เคยเจอใต้เสื้อผ้าเธอ
ก็ยังโอเคอยู่นะครับก็แต่ว่าที่ต้องทำคือต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ด้วยครับ แต่ก็เป็นเราเป็นผู้ใหญ่ในวงการมันพอผมไปออฟฟิศที่จังก้าครับ จังก้าที่ผมทำภาพยนตร์ด้วย ผมก็จะเห็นว่ามีผู้ใหญ่หลายคนเลย ที่ไม่ต้องโต สามารถเล่นเป็นเด็กๆได้คิดนู่นคิดนี่แบบเพ้อฝันได้อยู่อะไรเงี้ยเราก็อยากเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ร่างกายก็ไม่ได้ฟื้นตัวเร็วขนาดนั้น อย่างเมื่อวานซ้อมมวยวันนี้ก็ยังเมื่อยอยู่เลย ขยับไปทางไหนก็เมื่อยอะไรเงี้ยนอนผิดท่าสมัยเด็กอาจจะได้หลายวัน อันนี้แบบโอ้ยเมื่อยละแค่นี้แหละครับ ที่เหลือก็คงเป็นเรื่องของ ที่คนภายนอกมองเข้ามาอุ้ยแก่กว่า40อะไรเงี้ยแต่ในใจเราก็ยังรู้อยู่แล้วว่าเรายังไม่ยอมไม่พยายามแก่ขนาดนั้น เข้ามาใกล้ๆที่เบาะหลัง ความจริงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความ40หรือความรักอะไรทั้งหลายเลยครับแค่เป็นเพลงรักที่ผมแต่งนานๆทีครับ
แล้วความรักของเป้ในวัย 40 เป็นยังไงคะ
ก็อยู่ที่อีกฝ่ายนะครับ อย่างตอนนี้ก็มีแฟนเป็นคนนอกวงการก็ง่ายขึ้น ในการที่แบบจะพูดถึงโดยที่ไม่ต้องมีแบบต้องไปตอบคำถามเขาอะไรเงี้ยไม่ต้องไปตอบคำถามแทนเขา แต่ความจริงแล้ว ผมเลิกหลบ ความสัมพันธ์มานานแล้วนะ ผมแค่ไม่บอก แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหน หรือว่ากินข้าวดูหนังเที่ยวเล่นออกงานอะไรเงี้ยปาร์ตี้คอนเสิร์ตไปด้วยกันปกติ ไม่ได้หลบมานานละ
มุมมองความรักมันโตขึ้นไหมคะ
อาจจะเด็กลงก็ได้นะครับ เพราะว่าสมัยเด็กๆอาจจะต้องคิดโตกว่าเดิม ตอนนี้กลายเป็นเด็กลงก็คือมันไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ไม่ได้แบบว่า แล้วเราก็รู้มาหลังจากประสบการณ์ชีวิตว่ามันแต่งงานกันไปมันก็ไม่จบอะเห็นคนที่แบบแต่งงานกันไปแล้วก็แยกย้ายกันก็มี มันไม่ใช่ว่าโป๊ะแล้วจะจบแล้วอะมันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตสักอย่างอะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ต่อให้มันมีอะไรมามันก็เปลี่ยนได้อยู่ดี ต่อให้มันมีพันธะอะไรมา อยากจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ แล้วมันควรจะเป็นแบบนั้นด้วยครับ มันควรจะเปลี่ยนได้ด้วยครับ เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้มีความคิดจะแต่งงานมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอได้ฟังเรื่องราวของคนอื่นมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องความเชื่อของยุคหนึ่งที่มันทำให้ มันไม่มีปัญหาแหละ มันเกิดมาหลังมนุษยชาตินานมากเลยนะ สมัยก่อนเขาก็จะแต่งงานกันนี่เพราะเขาไม่อยากตีกัน อยากให้สองบ้านดองกันเป็นพี่น้องกันก็เลยแต่งงานกัน แล้วระบบผัวเดียวเมียเดียวมันก็เพิ่งเกิดมาไม่นานเองนะ จริงๆแล้วมันฟรีกว่านั้น แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นป่าเถื่อนกว่านี้มานาน อันนี้มันคือทำให้ทุกอย่างมัน ซอฟต์ลงครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ ถ้าคุณยอมรับกติกานั้น แล้วคุณแต่งงาน คุณก็ต้องทำตัวแบบที่คนแต่งงานเขาทำกัน กติกานั้นอาจจะไม่ได้ถูกกับผมมากนัก ก็ไม่ต้องแต่งงาน ก็ไม่ได้ผิดอะไร
ในมุมมองของเป้ว่าคิดว่าอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่แบบมีคู่ ดีกว่ากัน
แล้วแต่ช่วงครับ ช่วงนี้มีคู่ก็ดีครับ แต่ในขณะเดียวกันมีคู่ก็ต้องมีเวลาห่างกันครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าติดหรือว่าเรียกว่าอะไรโลกส่วนตัวสูงไม่ใช่นะ แต่ผมว่ามนุษย์อะมันเกิดมาตัวเดียวตายตัวเดียวครับ มันต้องมีเวลาของตัวเองครับ และยิ่งเป็นคนที่มีความฝันอยากจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ถ้าอยู่กับแฟนจะให้ซ้อมกีตาร์บ้าบอมันก็ ยากแล้วป่ะ ก็ต้องอยู่คนเดียวดิความจริงผมคิดว่าตัวเองไม่มีสเปคนะ แต่แฟนผม3คน หลังสุดเป็น ลูกครึ่งหมดเลย ซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าที่ผ่านมาตอนช่วงที่เดทกันก็ไม่ได้มีเฉพาะลูกครึ่ง
ความคิดไหมมันเลยทำ
อาจจะเป็นเรื่องความคิดเรื่องความอิสระมากกว่าครับ เพราะว่าผมก็หน้าตี๋นะ แต่ว่าผมก็เรียนโรงเรียนที่มันเหมือนกับสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้ถ่องแท้ประมาณหนึ่งไม่ได้มาก แต่ว่าสามารถรับวัฒนธรรมฝรั่งได้โดยไม่มีตัวกรองไม่ต้องแปลเดี๋ยวเราก็เลยเข้าใจวัฒนธรรมแบบนั้นได้ง่ายขึ้น แล้วพอเจอคนที่มีวัฒนธรรมแบบนั้นด้วยมันก็เลยคงเข้าใจกันง่ายขึ้นมั้งครับ แต่งมังนะครับก็ทำไมถึงมาเล่นนะครับเพราะว่าผมอยากเป็นพระอยู่แล้วครับในภาพยนตร์ไทยนะเพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ถ้าได้เล่นบทสาวประเภท2กับพระเนี่ยก็จะครบถ้วนผมยังขาดสาวประเภท2อยู่ครับผมไปถึง LGBTQ+ XXX นะฮะหมายถึงว่าแบบเพศทางเลือกอะกับพระเนี่ยพอได้มีโอกาสเป็นพระเนี่ยมันก็จะ ตอบโจทย์เรื่องของการเป็นนักแสดงไทย เราก็เลยอยากจะทำให้มันถึงก็เลยโกนหัวโกนคิ้วจริงแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายเลยที่ทำงานในวงการแล้วจะเปลี่ยนลุคขนาดนี้ได้ครับมันต้องใช้เวลาแล้วก็ timing ที่ พอเหมาะพอเจาะจริงๆ
นี่คือสาเหตุที่เป้รับเพราะอยากจะท้าทายทางการแสดงใน
การแสดงไม่ค่อยมีอะไรท้าทาย
การรับในบท
เป็นพระแล้วผมก็ไปศึกษาเรื่องว่าเป็นพระต้องมีกิริยายังไงผมก็ไปนอนวัดไปเรียนกับหลวงพี่ที่ผมนับถือเนี่ยแต่ถามว่าก็เป็นพระก็เป็นพระแต่นอกเหนือจากการเป็นพระการแสดงอารมณ์หรือการ แสดงมันไม่ได้ท้าทายเท่าไหร่แต่ว่าการที่เป็นพระก็ถือว่าเราก็ทำการบ้านอย่างเต็มที่เพื่อจะเป็นพระที่ค่อนข้างเคร่งแต่พอเป็นพระที่ค่อนข้างเคร่งแล้วบทบาทมันต้องไปห่วงน้องสาวเนี่ยแค่นี้ก็ไม่เคร่งละ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ยากมากครับอยากให้คนตลกครับ
อันนี้
เพราะมันเป็นหนังตลกครับถ้าคุณบอกว่าอยากให้หนังตลกแล้วอยากได้อะไรออกไปจากมันไม่ต้องไปหาเลยครับไปห้องสมุดดีกว่าครับ อยากให้คนยิ้มแย้มสนุกสนานลืมความเครียดที่เขาเจอมาทั้งพรรษาเนี่ยเข้าไปลืมด้วยหนังเรื่องนี้